แล้วนี่ยอนมาดักแล้ว ยอนมารอดักแล้วครับ นี่ยอนรอดักแล้วเนี่ยยอนถอยหลังกลับมานี่ละ กลับมาแล้ว กวดฮะงานนี้ต้องกวดเดียวนี่ฮะ นี่ครับมาเอา มา ยอนหนุนหลังนอนอยู่หลังเห็นไหมเห็นยอนไหมนี่ยอนนี่โอ้โหยอนดันโอ้โหจังหวะนี้ อ่า เอาวะ เอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะ เอาวะเพื่อนแม่งสดวะยอนแม่งได้หมดอะยอนดูดิ และส่วนเพื่อนที่เป็นแทงครับนี่ครับเข้ามาเตาะครับเตาะป้อมฮะเรียบร้อยฮะ <laughs> ทีมดีได้ทีม ช่วงหัวค่ำได้ทีมดีมาก